สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวครับผม วันนี้พี่น้องเฮาสิพามาหาซ่อนกุ้งพี่น้องกุ้งเต้นพี่น้องอยู่ข้างคลองอยู่หน้าเฮาพี่น้อง ไปพี่น้องตามมาพี่น้องเอาเร็วๆ ฟังฟังฟัง พี่น้อง นี่เต็มนี่เห็นไหมนี่เฮ้ยขึ้นที่ดีขึ้นได้หลาย มาพี่น้อง พาเบิ่งกุ้งเต้นพี่น้องนี่ เอาอยู่ข้างคลองเลยเด้นี่ เนี่ย นี่ <laughs> เห็นป่ะเนี่ยพี่น้อง
ติดอยู่บ่
ติดอยู่ติดอยู่
ต้องลงไปข้างล่างบ่เถอะ ฟังนั้นมีอยู่บ่
มีฟังหุ่นก็มี คนน่ะอู้หุ่นหิ้งหลายแท้พี่เอาเขาจะข้ามไปฟังหุ่น
นี่ยังวะนี่
คนน่ะคนน่ะฟังหุ่นเต็มเลย
น่าเธอ อะไรวะน่ะ
ฮะ
อะไร
พี่น้องข้ามฟังกันเด้อ โอ้ โหกุ้งไหล
อู้ใจสิมาข้างอยู่เธอ เก็บเอาเลยดิ
เกี่ยวรถ
ฮะ โอ้โห
โอ้
ฮะ
โหลืมถ่ายคลิปพี่น้อง กุ้งหลายครับ
ฮะ ฮะ
แหมพี่นี่กุ้งเห็นป่ะพี่น้องนี่ นี่กุ้ง
เออ
ไปละโดดโดดเด้ เอา ป้าพี่น้องกุ้งไหน โอ้ย มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลย นี่พี่น้อง เฮ้ย เอาสีเลย <laughs> กุ้งล้วนๆพี่น้อง นี่นี่ เห็นป่ะนี่นี่นี่
น้ำ ต้องเอาใส่ก็ได้บ้างเถอะ ฮะ
ปึ๊บ นี่โดดขึ้นมาแล้ว ป้าพี่น้องกุ้งมันโอ้ย เธอ แต่เงียบๆอยู่นี่
ฮะ ต้องลงน้ำบ่นี่
นี่
น้ำมันแห้งบ่เถอะ ลงได้บ่นี่
เหี่ยงอยู่เด้
ลงบ่ได้เลยเถอะ น้ำแห้ง ฮะ
โอ้พี่นะพี่น้อง กุ้งเต็มเลย <laughs> จอบมันจังหน่อยพี่น้อง ขุยังไง
โอ้ย
<laughs>
อยากจะ มืนตกน้ำ
มือตกน้ำเด้ มาพี่น้องมา ตามมาพี่น้องพุ่นนะ กุ้งขึ้นโอ้ยเฮ้ย ปาด โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้
ได้บ่
หลายคัก เดี๋ยวพี่น้องนี่ตากุ้งนี่พี่น้อง เห็นอยู่บ่ นี่ โอ้หลายคักอี รอมันจังหน่อยพี่น้องนี่ ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว แป๊บเดียวขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
เอาอีกก็ขึ้นเถอะ
อู้
เจ้าได้จังได๋บ่นี่
พูดนะ
ฮะ
เอ๊ะโดดเขาแล้ว ฮะ
เสียวได้จังได๋
ลงเอาแล้ว
เอ้าแท็กซี่
พูดนะพี่น้องแป๊บเดียวพี่น้องพวกนี้ กุ้งเขา โอ้โห
นี่ใจงงๆอยู่นี่
เอาไหม
มันมีปัญญาเอาอยู่
ถอดแตะนั่นนี่ถอดแตะลงมันสิง่าย
น้ำไปแห้ง
ฮะ
น้ำไปแห้ง
โอ้ จอบเอาเลยพี่น้องกุ้งนะพี่น้องเต็มเลย มันขึ้นตามครอบพี่น้องกุ้งนะ
อยู่
พามาการกุ้งพี่น้อง นี่ ตัวบางไงบางไงเลย นี่ โอ้ตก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  ตกน้ำพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเปียกแล้วพี่น้อง เต็มที่เลย นี่ ได้เปียกแล้วพี่น้องเต็มที่เลยบัดนี้ อากาศบ่เย็นพี่น้อง มาการกุ้งกันครับผม ตัวนี้มันขาวแล้วพี่น้องเห็นไหมล่ะ เฮ้ยเอากุ้งไปเนเธอ มาเอากุ้งนี่ โอ้เดี๋ยวโอ้ลื่นตะไคร่ ตะไคร่น้ำลื่นๆ ข้าจะว่าอ๋อสุดท้ายเฮ็ดหยังเป็นพี่บ้าว่ามันเล่นน้ำ ยังเมื่อคืนนี่แหม อู้กุ้งหลายพี่น้อง ขออนุญาตเอากุ้งไปเก็บก่อน พี่น้องพี่น้อง เบิ่งกุ้งเฮา หาเบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง นี่ แป๊บเดียว สอนเอาเลย เนี่ย พี่น้องเห็นบ่ มันกุ้งเขาบ่นี่ โอ้หลายครับอยู่ดอกเพ่งสิหลายพี่น้อง ไปใส่เบิดล่ะ มันตื่นบ่ ฮะ นี่ดิ ขึ้นอีกแล้ว นี่ดิโอ้ตัวมันไงเลย ไม่ใครไม่ใคร โอ้พุ่นน่ะเห็นบ่ตามันนะพุ่นน่ะ โอ้ตัวมันไงนึงพี่น้อง เห็นบ่เนาะ ดีดมาแต้วเข้ามาแล้ว ตัวมันไงเลย กุ้งเฮาโอ้ โห เต็มกุ้งพี่น้อง โอ้ เป็นไรเถอะวะ มานะ โอ้ กุ้งไหม หลายครั้งอะไรเนี่ย อะไรละกี้ฮะมากันกุ้งบ่ลูก ไปเร็วมากันกุ้งกับพ่อมา โอ้ยพี่น้อง หลายคักอะไรเนี่ย เอาสิเลยพี่น้อง ขังคล้องพี่น้อง กุ้งเด็ดเด็ดเด็ดไม้นี่ โอ้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอดกุ้งอีหลี
ฮะ
เออเฮาเต็มเลย
เขาก็บ่ได้วะเฮ้ย
ฮะ
เขาก็บ่ได้วะ
มันตื่นน้ำบ่
เธอมาดึงขึ้นเลย
ฮะเดี๋ยว
มันบ่งไว้แม่งอ่ะ
แมนแมน เอากุ้งไปเก็บกันพี่น้องอู้ ได้ก้อยได้มื้อนี่มื้อสิก้อยกุ้งซุป ฟัง น้อง เห็นบ่นี่นี่นี่ กุ้งเฮาวะ หลายอีหลีพุ่นน่ะ ตอบจอบจังหน่อยเอาอยู่ดอบใหญ่พุ่นล่ะ สิขึ้นบ่
เออ
มาซั่น โอ้เหยียบน้ำมันจะลาบไป
เอา รองเท้าคือบ่ใส่
มา
รองเท้าคือบ่ใส่ ของโตได้หลายอยู่บ่
โอ้ไปเบิ่งอยู่คุพุ่น
อ๋อไปเดี๋ยวขึ้นขึ้น
ไปเทิงพี่ อย่าไปดรอปบ่เทิง
รอบไหน
เทิงพุ่นแล้วนี่ก็เปียกล่ะ
ฮะ
ดรอปเทิงพุ่นแล้ว
ย่างไปบ่
ย่างไปหมดแล้ว
ใช่
โอ้ย อ้าวกุ้งนะ พี่น้องเอาหลายเฮกลี นะอู้ อู้ มีตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ โอ้ นี่เต็มเลย โอ้ โอ้ส่วนเอาละครับพี่น้อง มันกำลังขึ้นพี่น้องกุ้ง
แม่นบ่
เออ
เฮาคือบ่ได้เลย
ฮะ
บ่เฮาคือบ่ได้
นู่นน่ะ คู่มาคู่มา นู่นน่ะ เนี่ยพี่หัวแดงตาแดงกันเบิดกุ้ง หัวแต่ก่อยอยู่ดอกเนาะ
โอ้
หาไปเรื่อยเนาะ
มันจะหาแป๊บเดียวนะ
ฟังผลกระลายเด้
ฮะ
ย่างไปโลดนี่ ตาดิ
น้ำไหลแห้ง
ฮะ
ตรงนี้
บ่ปานใดแห้งคือกัน
ฮะ
พุ่นโอ้ฟังพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ กุ้ง มันกำลังขึ้น กุ้งกำลังขึ้นเออ พุ่นน่ะตาแดงๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะ บ่เห็นนะพี่น้องเนาะมันมืดแฮง อู้ขามฟาร์มพุ่นกันนะ ครับผมสำหรับคลิป ซ้อนกุ้งเมื่อคืนพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเมื่อคืนมันมืดแฮงพี่น้องนี่ นี่เลยพี่น้องนี่ได้สามีพี่น้องกุ้งเฮาพี่น้องได้ก้อยนึงพี่น้อง น้ำมันแห้งพี่น้อง น้ำมันแห้งแล้วก็เอาหญ้าในพี่น้องกุ้งเฮามันตื่นไฟพี่น้อง พี่น้องกุ้งเฮานี่ ตัวงามๆพี่น้อง หาไปแต่เมื่อคืนเลยพี่น้องเมื่อเช้าได้มาความกุ้งเฮา <laughs> เหลือสำนี้แล้วพี่น้อง มากินเบิด พอดีเอาไว้ก้อยครับผม โอเคได้ผมสำหรับคลิปนี้กับ หาการกุ้งพี่น้องก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ